Salad Bux ร้าน gift game pass และไอเท็มแมพต่างๆ เรทสิบ เปิดทุกวันเวลา แปดโมงครึ่ง ถึง สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็ มาอยู่ใน map Anime World Tower Defense อีกแล้วนะ ก็ วันนี้จะมาสอนลงอ่าฟาร์มเงินอ่าที่เขาปรับมาใหม่เนาะ ว่า ต้องลงยังไงนะครับ เพราะบางคนยังแบบเอ้ยทำไมมันตีไม่เข้าทำไมมันตีแค่ทีละหนึ่ง damage เนาะก็เป็น นี่ครับด่าน Metal Rush นะครับนะก็มาเดี๋ยวอธิบายกันก่อน ก็คือด่าน Metal Rush นะครับเขาจะใช้ อ่าตัว Critical นะครับถึงจะตีเข้าเนาะแล้วก็ต้องรอให้ตีติดคีนะ ถ้าตีไม่ติดคีก็เข้าหนึ่ง damage เหมือนเดิม แต่ถ้าตีติดคีก็เข้าตาม damage ที่ติดคีไปเนาะก็ตัว Critical จะมีเท่านี้นะครับ มี เบจิโต้เนาะเป็น เอ็ม อาร์ นะครับ มี Overhaul นะเป็น ยู อาร์ มี Rudeus นะครับเป็น เอส อาร์ มีคริโตเป็นตัวระดับ R เนาะก็ เลือกใช้กันได้นะ แต่ก็แนะนำก็เป็น สาม ตัวนี้สองอ่าจริงๆ แนะนำสองตัวนี้ครับ ตัวนี้มันแพงไปหน่อย นะ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แนะนำสองตัวนี้นะ เก่งๆ แบบไม่แพงมาก ก็ โอเวอร์โฮนะผมปั้นสุดเนาะจริงๆ ผมก็ใช้เป็นตัวหลักเลยในการฟาร์มเงิน อ่า ก็ประมาณนี้ แต่ลูเดียสก็ไม่ค่อยได้ใช้เอามากันต้นเกมเฉยๆ <laughs> ก็แค่ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ไปไปเจอกันในเกมดีกว่า ผมก็จะลงเป็นของอีเซนนะ ก็เดี๋ยวพาไป ดูว่ามันได้เงินเยอะขนาดไหน จริงๆ มันก็ได้เท่าเดิมแหละครับ อืม นะ ก็เหมือนโกลัสเก่าเลย สิบ wave ต่อ สามหมื่นเนาะ ก็ ไป เจอกันในเกมครับ มาครับผม ตอนนี้เราเราก็มาอยู่ในเกมมันแล้วนะครับ นะ มา ก็เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บ อ่ะ มอนนะครับ จะเกิดตรงนี้เนาะ ก็จะวิ่งออกมาสองทางนับซ้ายขวาเนาะ แล้วก็จะมารวมกันอีกทีตรงนี้คือหน้าบ้านเรา นะ ก็ เริ่มเลย มา ต้นเกมนะครับ เห็นไหมจะวางอะไรไม่ได้เลยนอกจากลูเดียสนะครับ ก็เราก็วางลูเดียสไปก่อนเนาะ ก็ ภาวนาให้เขาตีติด critical นะ <laughs> บ้านเราจะได้ไม่แตกนะครับ ถ้าใครดวงซวยๆนี่บอกเลยเล่นยากนะหมดเนี่ย จริง ตีไม่ติดคีนี่บ้านแตกแน่นอน วางกันไว้ก่อนนะครับ ต้นเกมสองตัวเนาะ ก็วางไว้แปะๆไว้เฉยๆ ให้กัน wave แรกได้ ให้ตีมอน wave แรกให้ตาย อ่า เห็นไหม ถ้าเราตีไม่ติดคีอ่ะ เลือดมันจะลดแค่ หนึ่ง เห็นปะแต่ถ้าติดคีปุ๊บ มันจะหายไปเลย มันจะเป็นแปดร้อยนะครับ เอ้ย เป็นเก้าร้อยนะ ก็คูณสองตัว คูณสอง damage ตัวเราไป อ่า ผมก็จะวางโอเวอร์โฮแล้ว ตอนนี้ พยายามอย่ามาเล่นหน้าบ้านนะครับนะเพราะว่าถ้ามันตีไม่ติดคีเนี่ยมันจะวิ่งเข้าบ้านเราไปเลย นะครับอันตรายนะไม่คุ้มนะ เห็นไหมอันนี้ตีไม่ติดคีนี่มันเดินมานี่ละเดินมาไกลจัด ก็ถ้ามีเพื่อนมาฟาร์มด้วยน่าจะฟาร์มง่ายกว่านี้นะครับก็คือให้คนหนึ่งรีบฟาร์มตังค์เนาะ เดี๋ยวจะให้ดู key หลักก็คือโอเวอร์โฮนี่แหละ อ่าเนี่ยเห็นไหมมัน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 ไม่ติดคีเลยมันจะพุ่งมาหน้าบ้านเราอย่างนี้นะอันตรายมากนะครับ เราก็เน้นจำนวนไปก่อนตอนต้นเกมเราไม่ต้องเน้น อัพนะครับเราเน้นจำนวนนะเอาจำนวนเข้าสู้นะครับ เนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นหน้าบ้านอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือแบบดวงผมซวยนะครับตีไม่ค่อยติดคีเนาะ อ่าตรงนู้นไก่หมดขายนะครับขาย พอเริ่มมีตังค์นิดหน่อยนะครับมาวางโอเวอร์โฮตรงนี้ หรือว่าลูเดียสก็ได้นะครับใครที่มี แต่ต้องมีเงินเยอะกว่านี้ อัพให้ขั้นเขาเป็น full เอ โอ อี นะอ่าตอนนี้อัพไปสักเท่านี้ก่อน เพราะตังค์มีแค่นี้ <laughs> ก็ภาวนาครับดูหน้าบ้านดีๆนะอย่าให้หน้าบ้านเราระเบิดไป ไม่งั้นซวยนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตรงช่องนี้นะต้องเอาเป็นซันจิมานะครับถ้าใครที่ลง Insane หรือว่า Hard เนาะก็ อย่างของผมไม่ได้ลงเป็น Insane หรือว่า Hard นะก็เดี๋ยว เล่นอย่างนี้ไปเดี๋ยวค่อยหยุดแวะซื้อไก่ อะไรอย่างนี้นะ ก็รอครับรอนะ อ่าพอเราได้ Full เอ โอ อี Overhold ปุ๊บเห็นไหมมันตีปึ้งปุ๊บหายไปเลยนะครับนี่ก็คือเริ่มสบายแล้วนะตรงนี้ เริ่มจะเล่นง่ายแล้วครับ ก็เราก็ไปฟาร์มตังได้เลยทีนี้ สบายละ เพราะเรามีตัวกันบ้านอยู่ข้างหลังนะครับเยอะมาก <laughs> แต่ถ้าใครดวงดีๆที่แบบตีติดคีย์บ่อยๆตัวกันหลังผมก็อาจจะไม่เยอะเท่าผมก็ได้นะ <laughs> ใครดวงไม่ดีก็นี่แหละครับสู้ๆดีไม่ดีบ้านระเบิดได้เลยถ้าดวงไม่ดีอย่านะเกมนี้ มากับดวง อ่า เดี๋ยวต้องแวะซื้อไก่แล้วเว็บหน้า เพราะผมไม่ได้เอาซันจิมาเนาะแต่ถ้าเราซันจิมาใช่ไหมอ่าเราก็รอฟีดแค่ตัวนี้เลยครับไม่ต้องรอฟีดตัวอื่นข้างหลังไม่ต้องครับข้างหลังปล่อยไปเลย เพราะตัวนั้นเขาแบกได้เนาะตอนนี้ นี่นะ นี่ออกมาเยอะๆปุ๊บ ตีไป ตี ติดขี้ปุ๊บหาย อ่า อย่างนี้ เราก็แวะซื้อไก่นิดหน่อย ถ้าเราไม่ได้เอาซันจิมา แต่ถ้าเราเอาซันจิมาก็ไหลไปเลยครับ เรื่อยๆ ชิวๆ นี่จริงๆสำหรับคนที่เล่นนะ สิบ wave ก็ปล่อยบ้านแตกได้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองให้ดูว่า ถ้าเอาเบจิโต้มาเล่นด้วยเนี่ย มันจะได้สักกี่ wave กันเชียว นะ มันจะแบบ ไปได้ขนาดไหน อืม เพราะเบจิโต้เนี่ยเป็นตัวที่ตีติด critical เหมือนกันนะครับ นอกจาก อ่า ใครที่อยากรู้นะครับว่าเบจิโต้เนี่ยทำยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ในช่องมีคลิปของ เอ่อ มี มีคลิปที่รีวิวเบจิโต้อยู่เนาะว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ว่า หาของจากไหน เออ นะ ก็ไปดูกันได้นะครับ อืม อ่ะ ไก่มาส่งละ อันนี้เงินผมตันหมดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนี่ขายทิ้งได้เลยครับ ไล่ขายเลยเนาะ เวลาเรากด feed all มันจะได้ เอ่อ เรา เรากด feed all มันจะได้ไม่ ไม่มาแจกให้พวกนี้นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองอาหาร สำหรับใครที่มีเพื่อนมาเนาะ ก็เอา พวก อ่า หนวดดำหรือว่ากิยูมา slow แล้วก็ให้มันโดน damage เยอะขึ้นด้วยก็ได้ครับ อ่า นะ จะได้แบบ เล่นง่ายกว่าเดิมหน่อย อ่า อันนี้ผมจะวางเป็นเบจิโต้ละ อ่า นี่ไง อย่างเท่อะ เออ โคตรเท่ แต่ตัวมันอาจจะเล่นใน Metal Rush ไม่เก่งเท่าไอ้ตัวนี้ หมายถึงว่าถ้าเล่นเร็วนะ อ่า ไอ้ตัวนี้มันเอาไว้ยื้อนานเนาะ อืม มันเอาไว้เล่นนานๆ อ่า แต่ว่าก็ อย่างน้อยมันก็ตีไวนะครับ ข้อดีคือตีไว <laughs> แล้วก็ตีไกลด้วย เห็นไหมตีไกลมาก อ่า แล้วตีแรงด้วยไง พี่แกตีทีสี่แสนเก้านะครับ ติดคีก็ ก็เก้าแสนแปดนะครับ ถ้าบัฟนารูโตะก็ <laughs> ก็ ก็ล้านกว่าอยู่นะ ล้านแปดเลยนะ ล้านแปดล้านเก้าเลยนะครับ อืม แรงนะ ส่วน Overhaul นะครับ อืม ก็ stat ตอนต้นคลิปก็ให้ดูไปแล้วเนาะ damage ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ เป็น Full เอ โอ อี แปดวิ ถือว่าเก่ง เก่งมากเลยนะ คือแบบเราวางแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย เราอาจจะไปถึง wave ยี่สิบ เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราคอยแบบ กด feed ดีๆ แล้วก็ให้มันติดขี้บ่อยๆ <laughs> นะ เห็นไหมเลือดมัน เจ็ดหมื่น เอง อ่า ตัวเราตีแสนสี่นะครับ เกือบแสนห้า เอ้ย ตัวเราตีแสนห้าเลยครับ อ่า ตัวเราตีแสนห้านี่ถึงแน่นอนนะ wave ยี่สิบ ยังไงก็ถึงเนาะ อืม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะ เล่นให้ดูเลยว่าถ้าเอาเบจิโต้มาเนี่ยมันจะสุดได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเว็บหน้าแวะซื้อไก่ ก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับก็อธิบายครบแล้วเนาะว่าวิธีการลงแล้วก็ตัวละครที่ต้องใช้หรือว่าอะไรยังไงเป็นยังไงเนาะ ก็เร่ง speed คลิปเลยครับอันนี้เล่นให้ดูเฉยๆเนาะ มาครับผมตอนนี้ก็ ตัดมาอยู่ตอนที่ใกล้จะจบแล้วเนาะก็เออเสียดาย ไม่ถึงสี่สิบ wave นะถ้ามี อ่ากิยูหรือว่าหนวดดำมาน่าจะถึงนะสี่สิบ wave ก็ อ่าได้แค่สามสิบเก้านะครับก็น่าจะได้แค่นี้แหละน่าน่าจะสุดแล้วนะ จริงๆก็แนะนำให้เล่นแค่สิบ wave ปล่อยแตกเหมือนเดิมครับเหมือนแต่ก่อนเนาะเพราะว่ามัน ได้เงินทุกๆสิบ wave นะเห็นไหมอันนี้คือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะครับก็คือเป็นเงินของสามสิบ wave เนาะก็คือไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ สำหรับใครที่ อยากเล่นเร็วได้เงินไวๆอย่างนี้นะครับก็ เล่นแค่สิบ wave ก็พอเลยครับไม่เหนื่อยไม่ยากเออแบบสบายๆนะชิวๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับไปแล้วผมบ๊ายบาย